พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่สิบธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองคำพยานชีวิตโดยคุณไอรีนโรบินสันกัวเต็งแอฟริกาใต้ในหัวข้อเรื่องผู้มาเยือน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงสิบหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อสี่ อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย คุณไอรีนโรบินสันเป็นพยานว่า
ไม่นานมานี้ คริสตจักรบ้านของพวกเราตัดสินใจที่จะเริ่มต้นเป็นสถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียน สมาชิกคนหนึ่งของพวกเราได้พบกับชายคนหนึ่งซึ่งเธอไม่รู้จัก เธอเริ่มการสนทนากับเขา และแนะนำให้เขารู้จักกับกลุ่มเพื่อนของเธอ การต้อนรับอย่างเป็นมิตรเช่นนี้ใช้ความกล้าหาญอย่างมากจากสมาชิกของพวกเรา เพราะโดยปกติเธอจะสนทนาเฉพาะกับคนที่เธอรู้จักเท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ ผู้มาเยี่ยมเยียนได้บอกกับเธอว่า วันนี้ผมมาที่คริสตจักรด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวและหลงทาง ผมรู้สึกโล่งใจมากเมื่อคุณเริ่มคุยกับผม วันนี้คุณเป็นนางฟ้าของผม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเสียจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ได้แบ่งปันความรักของพระเยซู โดยทำให้ผู้มาเยี่ยมเยียนรู้สึกว่าตนเองมีค่า และเป็นผู้ที่ถูกรักผ่านการสนทนาง่ายๆ ดิฉันเชื่อว่าคริสเตียนและคริสตจักรควรเป็นคนและสถานที่ที่เป็นมิตรที่สุดในโลก แต่บ่อยครั้งที่เราไม่ต้อนรับใครเลย เรามักจะนั่งกับครอบครัวและเพื่อนๆของเราในระหว่างการนมัสการ และพูดคุยกับคนที่เรารู้จักหลังการนมัสการเสร็จสิ้นเสียเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราให้คำมั่นที่จะต้อนรับผู้คนใหม่ๆ และแบ่งปันความรักที่เรามีผ่านทางประสบการณ์ในพระคริสต์ เราสามารถแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าพระเจ้าทรงรักและเห็นคุณค่าของพวกเขา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะแบ่งปันความรักของพระเจ้าผ่านการสนทนาทั่วไป และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนคริสตจักร ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นคุณค่าของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแปลกหน้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสำแดงความรักของพระองค์ให้ผู้อื่นได้เห็น โดยวิธีที่ข้าพระองค์ทั้งหลายให้คุณค่าแก่คนเหล่านั้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ